เอาเร็ว
ครับมื้อนี้ก็วันที่หนึ่งปีใหม่ครับ ลูกหลานมาผูกแขนให้คุณแม่นวลครับ แสนโคตรบ้านสังแป้น นี่หลานสาวเพิ่นครับ ใช่ ลูก ตาหมานเนี่ยครับหมานแสนโคตรนี่นายหมานแสนโคตรลูกสาวเพิ่น หลานสาวของคุณแม่นวล ได้สอบไปเมืองนอกก็ยังบ่ได้ผ่านครับท่านได้ไปยังคัดคัดอยู่ว่าซั่นยังอยู่หน่อยเดียว อ่าไปบังนี่ละปีใหม่ปีหกแปดแล้ว อ่าก็ขอให้ประสบความสำเร็จลูกหลานไปหาเงินก็ให้ได้ไป ประมาณนี้ครับ
พ่อผูกแล้วบ่
ถูกแล้ว
ผูกแล้วอ๋อ
ถูกแล้ว
ไผมากก็ผูกไผมากก็ผูกตาม
ถูกเขาอยู่ทางหลัง
<laughs>
ไป
ตามเอาตามนั่นละ นี่ก็คือ ลูกสะใภ้ครับ อ่า ผูกแขนปีใหม่ให้กำลังใจกัน ให้คุณแม่นี่มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ตลอดไป ปีเก่าเบิดไป ปีใหม่เข้ามา
ลูกไปยังเป็น
<laughs> สุดแต่อยู่พรกับอืมพรของแม่พี่น้องเอ้ย
ปวดแม่ปวดหลาย
สาธุอ่าเอา ประมาณนี้ครับ นี่คือผูกแขนปีใหม่ จักหน้อยกับปีใหม่ไทยอีกสงกรานต์ผูกแขนอีกครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ ชุมชนบ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ขอขอบคุณพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนครับ ที่เขามาเป็นกำลังใจ ขอให้มีแต่ความสุขคือกัน สุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆเด้อมื้ออื่นพี่น้องทุกคน สวัสดีครับ
กำลังลำอ่ะ อยากอยู่